พี่น้องพุ่นนะ
พี่เด้อีแดงดอก
เออพุ่นนะ บานเป็นบานครับพี่น้องครับมือนี้หาเห็ด โอ้
หมาคือเก้า
มาคือเก่าครับพี่น้อง
งามแท้
เขาเขาอยากซื้อแต่เห็ดระโงกแดงนี่ เห็ดระโงกขาวมันเป็นอย่างเขาย่าเนาะ
บางคนบ่เคยกิน
เขาย่ามันมันคือกับเห็ดละงะ
คือเก้า ละงกอันนี้ล้างง่ายพร้อมแหละ
ไปครับพี่น้องไปหาต่อ กลางคืนนะครับพระมันจะ
ไปเลยหาต่อย่านเอาไป
ไปหาเห็ดครับไป
เอาเก็บไหม
เก็บไหม
เก็บไหมแตง
เก็บไหม โอ้ พี่น้องใต้เห็ดกลางคืนเลย
สวยๆ ละโงกเหลืองจ้า
โอ้
ตาแล้วก็จะแนมซ้ายแนมขวาด้วย
อืม
หน้าสองดอกอยู่พูน
เหยียบมันเลย
โอ้คุณอ่ะ
นุ้ยตีนตีนขาวๆแม่นมา
ตีนตีน โอ้
บ่ได้เที่ยเที่ย
<laughs> เอา มันพอกระร่อยนี่นะโอ้หักกระวิดดิน โอ้พูดในใบเงื้องๆขนาดแป้งเอาบ่ ใบเงื้องๆขนาดขนาด
ครับมึง
ก่อซ้อนขนาด ขนาด
ขึ้นมาไฟ
บ่เห็นเนี่ย <laughs> เอา พี่น้องเบิ่ง
เป็นงกยังไม่ให้อันนั้น
ไอ้ขน้อยบ่เห็นครับพี่น้อง <laughs>
แม่เฮ็ดละโงกแป้งนะฮะ
เอา
เห็นคือกัน
โอ้โหบอกให้มาเอาถึกกายไปเลย
ตายยังขาดไฟไปพุ่งไป
เอาดอกเดียวก็เสียวได้ครับ
โอ้ย
ฟองไกลๆแล้วแป้ง
สวยค่ะ
สวยครับเมื่อนี้บ่เศร้าปานใดสวยละ โอ้โห
อยากจะดูแถวนะฮะ
เนาะ
ทางหน้ามันแหละ
หมู่บานครับพอดีงามเลยครับรุ่นนี้ บุกครับพี่น้องบุก
ทางคุณได้ดอกบานทางคุณ
ใช่ละ
เก็บแล้ว
เอา
เอาไทยขึ้นดิ
เอา โอ้กลางคันห้องไปได้เลยครับนี่ฝนตกนี่
เอาไว้นี่เนาะนุ้ย
เอาอย่าง
เสือเพิงเนาะ
เอาอี
นี่อย่างว่าเธอ
เอาไม่แป้งเอา
เอาเรามา
ไปแกงตื้มกัน
เอาเชือกไว้นี่
ป้าใหญ่ครับ
นี่เอาเชือกไว้ยังวะ
เอาไว้มันมีเกิดอีก
โอ้ยมันมีอยู่แล้วเรื่อยๆ
มีดอก
ป้าเธองามแท้
มือนั้นเขาเข้ามาก็แบบนี้เนาะ ดอกบานมันแข็ง
เช้านี้ครับที่ป่าเห็ดครับพี่น้องครับ อยู่ช่องนุยชายหล่า พาลุยนะครับพี่น้องเงิน หาเห็ดประมาณตีห้ากว่าฝนตกครับเมื่อนี้ ยังมืดมืดอยู่ครับ นะครับ หา นี่ลบสายตาไม่มิ้นไปได้อย่างไรวะ เห็ดบาน ไปต่อครับพี่น้องบานเป็นบานพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเลาะทางอีกครับ บานเป็นบาน
โอ้ย
พี่น้อง มืดเลยครับ เพราะว่าผมว่ามาผมว่ามันจะแจ้งครับเนี่ย ผมเห็น หน้าตา นี่ครับ ไอ้จัวน้อยนะครับนี่ ผมไม่มีโคมครับ ไอ้จัวน้อยครับนี่ ไอ้จัวน้อยครับนี่ มึงไอ้จัวน้อยครับนี่ นะครับเพราะว่าโคมผมอยู่น้ำ แม่บ้านครับ ผมเอามาอันเดียว นะครับพี่น้อง หาต่อ
เอาเก็บไหม
เก็บได้ไหม
เก็บไหมแตง
เก็บไหม
เราได้มาแกงแกงแล้วนะ
โอ้ นี่เราไต่เห็ดกลางคืนเนาะ
สวยๆ
โอ้
ละโงกเหลืองจ้า
โอ้
ตาแล้วก็จะแนมซ้ายแนมขวาด้วย
อืม
หน้าสองดอกอยู่พูนเลย
เหยียบกันเลย
โอ้คุณอ่ะ
หน่วยตีนตีนขาวๆแม่นค่ะ
ตีนตีน
อย่าไปเหยียบ
มู <laughs> เอา มันพอกระร่อยนี่นะโอ้หักกระวิดดิน โอ้พูดในใบเงื้องๆนะแป้งเอา ใบเงื้องๆนะฮะนะ
ไหนค้ำมึง
ข้างกอซ้อนฮะนะ ฮะนะ เริ่มแจ้งแล้วครับพี่น้องนี่ เริ่มเห็นเป็นผลไม้แบบ บ้านผมเอิ้นมักตะกวงครับพี่ พูดในป่าครับคุณ เต็มคาราเบลแล้วครับคุณเต็มมือและเต็มกำ นี่ครับพี่น้อง ฝนตก สวัสดีตอนเช้าๆครับยังอยู่กับช่องนุยชายหล่านะครับพี่น้อง หลังจาก มาตีสี่ เริ่มแจ้งแล้วครับเมื่อนี้ มุ่งหน้าครับไปหาเฮ็ดอีกคือเก่าครับ
ใส่
นั่นนะมอง
ห่า
ซอกหา
เฮ็ดไผยังมาฮอดโคบกอยู่
ยางกับคน
ตรงนั้นมองนี้ก็ออกค่ะ
โอ้ ไอ้มาเคลียร์นี่ ปวดแท้
ยาแอ
กูจะเห็นแน่เนาะ ตอนท่าเคลียร์นี่
เงือง นี่ดิไข่มัน
บอกว่าจะมา
เอา
นี่ว่าจะไม่ทำเลยดอก นี่
โอ้ครับพี่น้องบานเป็นบานครับพี่น้องครับ เริ่มบานยังไงนะครับนี่ครับ
ไป ไปเชิญ
ครับพี่น้องสรุป ผลงานเมื่อนี้ครับ ดอกบานดอกนะ นี่ผมไปสร้างมือแล้วครับได้โลครึ่ง นะครับพี่น้องครับมือนี้ บาน
จังเลยจะว่าเห็นละงะ
ได้ มันงกอะไรอะ คือเอาไปเทียบซะก็เป็นให้ละงะทั่วสันเตือมัน เฮลโงกอะไรเขายังว่าเฮลโงก
นี่บอก
เนาะมันดงมันอยู่ดงเครื่องเฮลโงะแล้ว ดงทางเข้าสวนนะฮะ นะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี้ครับ เจอกัน อี พี หน้าเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับคนที่เบิ่งคลิปจนจบนะครับขออยู่ดีมีแห่งสุขสุขคนครับร่ำร่ำรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนครับ เจอกันที่หน้าคลิปนี้สวัสดีครับ